สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับ DJ Num นะครับ ก็มี <laughs> อุปกรณ์อะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ สวัสดีนะครับ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะสวยไหมสวยไหมอ่าฮะสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี โอเค โอเค
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
Yeah, hello.
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรเลยนี่ครับเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ยินอะไรเลยฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คมืดๆหน่อยนะครับนี่มืดๆหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
What?
สวัสดีครับ
These?
Speak Thai สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อโอเค
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ speak Thai you told you very good โอเค water เรือ water good
There you go. No. <laughs>
นี่นะอันนี้ก็เรือครับเรือที่เราเห็นนะครับนี่เนี่ยเรือไม่รู้ฝรั่งก็จะนั่งเที่ยวอันนี้ก็คลองคลองนะคลองคลองลัดมะยมนะครับใครจะมาเที่ยวนะครับ อ่ะไปแล้วครับไป
We go
ดูของกินครับ
with D J Num.
<laughs> เราไปดูของกินกันครับอ่าว่าของกินชอบอะไรครับ <laughs> วันนี้สาวอังกฤษจะชอบกินอะไรเราไม่รู้ครับเดินตามเดินตามนี่ปลาหมึกครับปลาหมึก <laughs> นี่ชอบปลาหมึกนะ
Dragon.
อันนี้ของกินก็อ ร่อยนะครับ
He's lying.
นาง สนใจ
Can we try one of these?
ดูมะนาวครับไอ้ดูชมพู่ครับชมพู่
Can we get one of these?
เดี๋ยวแก
Or two?
ดูชมพู่นะ
Two for a hundred. That's
ไม่รู้ว่าชอบกินหรือเปล่านะครับ name Thai ชมพู่
what? Can I get two?
ชมพู่ชมพู่
Chompu.
ชมพู่
Chompu.
yeah
Is this this?
ชมพู่
Chompu.
หวานหวาน
Two.
yeah same same อ่า lovely lovely sweet sweet ชมพู่ sweet
Okay. <laughs>
<laughs> yeah นี่ ครับ
I have no idea what you're saying. I don't know how you buy either.
อ่าเราดูครับว่านางจะชอบกินอะไรเนาะ
Pick up what you want, give it to him, and then he'll weigh it and
นี่ครับ นี่นี่นะครับ
tell you how much.
Okay. I get two.
เนี่ยดูว่าแกแกจะ เลือกอะไร
Can I get these? Can I, can I?
ดูแล้วว่าว่าแกจะชอบอะไรครับ
two hundred.
ฮะ
I have a hundred baht. <laughs> What is it?
สงสัยอยากกินนะแต่ว่ากินไม่หมด
Ah. Thank you very much.
ซื้อเท่านี้แม่ค้าก็ใจดีมากๆเลยครับโอเคครับ
You can get one.
ดูดิ
You can go get one.
เขาจะกินอะไรเราก็ดูเราดู
Please.
ว่านาง
Can I, uh,
นางจะกินอะไรนะ
I try longan juice.
ว่า อ่า
This one.
หนุ่มอังกฤษสาวอังกฤษจะชอบกินอะไรผมก็ไม่รู้ครับผมก็รอลุ้นอยู่ครับเขาจะกินอะไรนะ <laughs> ผมไม่ทราบเหมือนกันอ่า
That's nice. That's really nice one.
เนี่ย
Would you like to try one?
ปึ๊บ โอเค
Okay. It's okay.
นี่ครับเขาจะกินอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ชอบกินอะไร
Uh, yeah, can I get, can I get one longan?
ลำไย นี่เนาะ อร่อยอร่อยงั้นเลย เดี๋ยวดูวะแกเลือกสับปะรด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 เปล่าตอนนี้ก็ดูครับ ผมก็รอลุ้นนี่ครับ ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรแกนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อยว่าแกจะกินอะไร เราจะได้รู้ว่าหนุ่มอังกฤษสาวอังกฤษแกกินอะไรนะ
eighty baht.
ใช้เงินไปเท่าไหร่
You're getting, you're getting done up, lad.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Yeah.
I'm at a mile,
เพราะว่า
There you go.
เพื่อนมาจากอังกฤษดูแลกันไปครับ ผมก็เขาผมจะเอาตังค์ให้กินเขาไม่เอาเขาจะเอาตังค์เอง โอเคเลย
thirty-five. Uh,
อ่า
Yeah, you can go.
ว้าว
uh, fifty.
ว้าวสับปะรด
Thank you.
ว้าวโอเค โอเคครับ โอเคอ่า มีมีทอนนี่ครับ
Thank you very much.
มีทอนนี่ครับ โอ้พระเจ้าจอร์จเดินตามต่อเดินตามต่อ เดินตามไปเรื่อยครับ
Oh, what?
ตอนนี้ ผมก็เดินตาม
Less, that's like less than a quid. That's insane.
เอ่อ เพื่อนฝรั่งครับ เพื่อนฝรั่งเดินตามว่าเขาจะกินอะไรต่อเลยครับ
I think
จะกินอะไรต่อเรา ก็ดูกันต่อครับ
Well, mine is.
นี่ครับ นางกินแล้วครับ
Oh, we can.
ว้าว วันนี้กิน อะไรข้าวโพด
Wait, you're better than me at it. I'm, I'm terrible.
น้ำลำไยครับเอาแล้วครับ นี่ละนางเจ้ากินอะไร น้ำลำไย น้ำลำไย
Longan Yai.
ลำไยลำไยอันนี้ข้าวข้าวโพด
Oh yeah.
เอ้ย no สับปะรด สับปะรด name England name England
Pineapple.
Pineapple.
pineapple yeah no English pineapple pineapple
Pineapple.
อ่า อันนี้ name ลำไย name English
Um, I don't know. I don't know.
ลำไย I don't know
I don't know.
น้ำลำไย water I don't know
I don't know.
อ่าใครรู้ว่าน้ำลำไยภาษาอังกฤษ
Longan might maybe the same. Longan, longan.
อ๋อเอย
I don't know.
อร่อย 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 อร่อย
This, um,
เอ่อชมพู่
let's take a look in the bag.
ชมพู่ sweet sweet ชมพู่
Let's have a little look what we got.
sweet
What do you call in Thai?
yeah sweet one sweet two you give girl <laughs> sweet wow
So, wow.
<laughs> same same but rose same same but rose <laughs> yeah wow
What's uh name?
yep
Name?
name ชมพู่
Shampoo.
ชมพู่อร่อย อร่อย
In England, I don't know.
I don't know England no have yeah
We don't have.
อ่าเรียก cool cool England cool
Too cold, yeah.
yeah cool cool no have Thailand hot have hot wow <laughs> wow whoop
It's like it's like an apple, but a celery, a celery apple.
wow โยโยโยอร่อย อร่อย อร่อย
Yeah.
อร่อยอร่อยอร่อยนี่อร่อยนี่ก็ อร่อย
We got.
ว้าว
Hmm.
โอเค
Is it?
นี่ pineapple อร่อย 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 อันนี้ no orange orange no no orange อันนี้ I don't know อะไรลำไยผมภาษาอังกฤษ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
We don't know. It's a mystery.
ได้เดี๋ยว ก่อน
It could be anything in here, and I'm just drinking it.
yeah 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 เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวดูอะไรก่อน อันนี้พี่เขาทำอะไรเขาซ่อมเช็คเครื่องเช็คเครื่องเช็คเครื่องแล้วผมวันนี้อันนี้นางก็ยังกินอยู่ครับ กินอยู่แล้วน่าจะอร่อยฮัลโหล
Bussin', bussin'.
อร่อยอร่อยอร่อยอยู่อร่อยอร่อยอร่อยอยู่นางอร่อยอยู่
Hello. Hello. Hello, hello.
อร่อย อร่อย
How do you say hello? What's hello?
yeah yeah
Back.
มาแล้วเรือมาแล้วครับเรือเรือวิ่งมาแล้วครับ
Before I.
นี่ว้า วเรือท่องเที่ยวท่องเที่ยว ว้าวท่องเที่ยว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล boat small boat small boat small boat ว้าวนี่ครับ
This is what influencers feel like.
นี่ คือ market market นะ ครับ market ตลาด
But I wonder if,
market
yeah, I saw that.
นี่ครับที่เราเห็น
I wonder if people think we hired him.
นะครับ ตลาดลัดมะยมนะครับ นี่นะครับเอาเรือมาอีกแล้วครับเรือ
Maybe.
เรือมาอีกลำแล้ว ครับ
Maybe not. Probably not.
มาอีกแล้ว ครับ
By our thingy, yeah.
นี่ครับ
<laughs>
ใครจะนั่งเรือเชิญ เชิญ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 
They don't give a shit to be.
เชิญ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 โอ้
No, they're too nice to film it.
เรือมาแล้วครับเรือเรือใหญ่มาก
They probably just don't care.
ไปแล้วครับ
That engine is mad.
โอเคเลยโอเค ใครอยากมาเที่ยวคลองลัดมะยมเชิญนะครับ วันนี้เพื่อนหมอหนุ่มดีเจหนุ่มมานะครับ มาที่เอ่อ คลองลัดมะยมนะครับ มาจากอังกฤษนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวเกาะสมุ ยเกาะพะงันเกาะเต่าไป
It's a good way to start the day. I do want to get some, um...
ภูเก็ต กระบี่ พังงา แล้วก็ไป แถวหาดป่าตองนะครับกระบี่พังงาภูเก็ตเที่ยวกัน
yeah, one of them is. One guy was white, yeah.
แล้วก็เขาจะไปที่เกาะสมุยนะครับ นี่ไปที่เกาะสมุยเฉวงละไมหรือจะไปที่ เกาะ พะงัน
Maybe he's just lived here for a while.
ปาร์ตี้ฟูมูลแล้วก็เกาะเต่าหาดทรายลีนะครับ
Well, that's what I was trying to work out.
นี่ครับ อาหารเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมาย นี่ครับที่เราเห็นนี่ครับเยอะเยอะนี่นะครับเราเรามาเที่ยวเราก็มาดูนะครับ
B-roll.
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
So you're happy.
เดี๋ยว สาวอังกฤษ
Do you want to try some of this?
หนุ่มอังกฤษก็จะไปเที่ยว เกาะสมุยนะครับ
You do. You do.
ไปที่หาดเฉวงละไมแล้วก็จะไป
It is nice.
เที่ยว
It's like a sugar drink.
เกาะเต่าหาดไซรีแล้วก็จะไปเที่ยวเกาะพะงันปาร์ตี้ฟูมูลที่หาดลินนะครับ
Tastes like corn, candy corn.
ก็
Pretty much identical.
วันนี้ดีเจหนุ่ม ก็
I know you crave candy corn.
ต้อง คอยดูแลเพื่อน มาจากอังกฤษนะครับ
That's why I said it. It's a lie.
ก็
It tastes like poo.
ไม่คิดว่าจะมาวันนี้กันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจอสงกรานต์นะครับ
Yeah, try it. It does taste like candy corn.
ก็เขามาเร็วเกินไปผมก็ ตั้งตัวไม่ติดก็ต้องพามาเที่ยวคลองลัดมะยมที่ตลิ่งชันนะครับ
I really want to eat one of the little bits in it.
มาทางเส้น
Such a suspicious person.
บรมราช ชนนีก็คือ
I can't believe I thought I was getting ripped off.
พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ดิง
Ding ding.
เชี่ยวใช่ข้ามไปข้ามไปข้ามไปโอเคดิงโอเคโอเค โอเค โอ้เดี๋ยวอันนี้คำไปคำไปยะคำไปคำไป อ๋อ
You want some? You want some?
ดูชิงดิงโอเค
Okay.
one two three ดิงอันนี้
Cheers.
เจงเจงบุ๊บ โอเค อร่อยอร่อยคำไปเลยครับคำไปเลยครับโอเค
Wow. Cheers. <laughs>
good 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 อ๋อโอเคครับ วันนี้ครับมากับเพื่อนฝรั่งครับ โอเคครับ อาจจะไม่ชัดนิดนึง